คลองบางโฉลงนะครับนี่ รอบมาครับ ครับโดนนะครับ บางกิโลนะครับตัวนี้ ครับ สวยอยู่ครับ ต้นไม้วะ
ฮะ
ไว้นะต้นมะนาว
เอ๊ะไปหมดแล้ว
โอ้ยบักหลายเลยถ้าขึ้นไปดึงสะพานน่ะ นี่ขึ้นไปได้ก็ได้นะ โอ้ ครับ สวยครับ เรื่องพูดตัวใหญ่หุ่น
ไกล
ฮะ น้ำมันรถ โอ้ยค่าสายเคเบิลเหรอวะ
แต่ค่าสายไปจังกว่าบาท เรียบร้อยไกลจัดเลยพี่
<laughs>
ก็ได้ตัว
มีละสองตัวนะ
ใช่พี่
โอ้ย
สะดุดเสย
<laughs>
ไปหาเงินซื้อของเจ้าอีก จะเทศเบิ่งซะก่อน
เอ้ยเทศก่อน
เดี๋ยวสั่งมันก่อน เป็นไงบ่ล่ะ
ไงอยู่
นี่ย่างขามมัน
ครับโอ้ยแจ๋วครับแจ๋ว
ระยะก็ไกลลอยเลิกต่างหาก ความเสี่ยงที่จะได้โตนี่ยากมากเลย
โอ้โห
หาลอยสูงก็ยังมันยิ่งมันถืออยู่
ผมไกลไม่กลัวกลัวไม่ลอย <laughs> ต้องถือแค่โตละนะ
เริ่มมาขึ้นเริ่มมาลอยดีละ
แลนครับแลนสายแลนครับ